สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตั้งโปรแกรม BrClaim นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ใช้จัดการข้อมูลนครหนึ่งนะครับ ภายในจังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็เริ่มต้นด้วยการเข้าที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอส บี โอ เอฟ นะครับ soft soft dot com นะครับที่ลิงก์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ท่านก็ enter นะครับ ลองไปที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ ไปที่เมนูโปรแกรม Utility ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ไฟล์ติดตั้งโปรแกรม BrClaim นะ แล้วก็เราก็ไปเเก็บไว้นะครับ ที่อาจจะเป็นได้ ได้ E ก็ได้นะครับ ได้ E ผมทำโฟลเดอร์ไว้เป็น BrClaim BrClaim underscore setup ไว้นะครับ ผมจะเก็บไฟล์ตัวติดตั้งโปรแกรมไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ คลิก save เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ลงมานะครับ ตอนนี้ไฟล์เนี่ยได้ถูกดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็ใช้เมาส์คลิกขวาคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่โหมดการติดตั้งโปรแกรมนะครับ คลิกที่ more info นะครับ คลิกที่ run away นะครับ ตรงนี้ ถ้ายังไม่มีเครื่องหมายถูกให้ติ๊กถูกด้วยนะครับ create desktop dot ไอ shortcut เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยสร้าง shortcut ไว้ให้ด้วยนะครับ ตอบ next กด install นะครับ ก็เสร็จสิ้นการ ติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังติดตั้งโปรแกรมนะครับ โปรแกรมจะสร้างไอคอน อันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า BrClaim อย่างนี้นะครับ ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของท่านนะครับ อันนี้ต้องสังเกตดูนะครับว่าหลัง สร้างแล้วเนี่ย โปรแกรมสร้าง shortcut ไว้ไว้ที่เดสก์ท็อปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ก่อนจะใช้โปรแกรมนะครับ มันต้องตั้งค่าโฟลเดอร์นิดหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับไปที่ My Computer นะครับหรือว่า This Computer This พี ซี ของท่านนะครับ ดับเบิลคลิกที่ Drive C นะครับ โปรแกรมเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้ที่ โฟลเดอร์ชื่อ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ อันนี้นะ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ แล้วจะมีโฟลเดอร์ที่โปรแกรมติดตั้งอยู่ก็คือ BrClaim ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้เมาส์นะครับ คลิกขวานะครับ บริเวณพื้นที่ที่ว่างๆนะครับ เลือก Property นะครับ แล้วไปที่แท็บ Security ครับ คลิก Edit แล้วเลื่อนลงตรงนี้หาคำว่า user นะครับ หาคำว่า user นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก allow ตรงนี้ครับ เป็น full control นะครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูกๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิก apply ครับ คลิกโอเคครับ คลิกโอเคอีกครั้งครับ ปิดหน้าต่างครับ เสร็จแล้วก็ไปใช้งานที่โปรแกรม BrClaim ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา โปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยในส่วนของผู้ใช้งานที่ยังไม่ได้ใช้ยังยังไม่มี user นะครับ ก็สามารถมาเพิ่มผู้ใช้งานได้ตรงนี้นะครับ แล้วเติมรหัสหน่วยบริการเข้าไปครับ เติมคำนำหน้าชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกประเภทผู้ใช้งานเป็นผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ กดบันทึกนะครับ อันนี้ผมข้ามไปนะครับ ผมมี user แล้ว อันนี้เราล็อกอินด้วยรหัสหน่วยบริการของเรานะครับ username password ก็ตามที่เราเคยสมัครไว้นะครับ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็สามารถมาเพิ่มผู้ใช้งานตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ล็อกอินเข้าไปครับ เมนูนะครับ เมนูที่ที่โปรแกรมติดตั้งนะครับ ก็จะมีเมนูเกี่ยวกับระบบงานเรียกเก็บนะครับ ระบบงานตามจ่ายนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับค้นหาตาม statement กับค้นหาตาม ซี ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอชุดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาย่อยรายละเอียดให้นะครับ มีรายงานของหน่วยบริการนะครับ ตาม statement ตามวันรับบริการนะครับ รายงานของจังหวัดนะครับ เกี่ยวกับสรุปของการเรียกเก็บที่เป็นรายการทั่วไปกับรายการค่าใช้จ่ายสูงนะครับ รายงานเรียกเก็บของรายหน่วยบริการนะครับ แล้วก็ในอนาคตคาดว่าจะมีรายงานที่เกี่ยวกับ statement การจ่ายเงินนะครับ ส่วนเมนูตั้งค่าการทำงานตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาตั้งค่า user หรือผู้ใช้งานตรงนี้ได้นะครับ เมนูการตั้งค่าการเชื่อมต่อตรงนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวถ้าจำเป็นต้องใช้เนี่ยเดี๋ยวจะทำในวิดีโอชุดต่อไปนะครับ รายการค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายการค่าใช้จ่ายสูงตามข้อตกลงนะครับที่มีการเรียกเก็บภายในระบบของนครหนึ่งนะครับอัลตราซาวด์นะครับ ซี ที สแกน ฉีดรังสี เอ็ม อาร์ ไอ ก็มีรายการตามนี้นะครับ ถ้ารายการที่นอกเหนือจากนี้ก็จะไม่ถูกเรียกเก็บในระบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับในวิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ พร้อมกับแสดงให้ดูข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเมนูต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเนื้อหาการใช้งานก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอในชุดต่อไปครับ สวัสดีครับ